นี่ครับรถกำลังมา
เฮ้ยมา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 แม่เมื่อยมา
น่าจะเป็นขบวน ทักษิณารัฐใหม่จากจีนนะครับ อันนี้เป็นถ่ายโดยใช้กล้อง <laughs> พิเศษนะครับ <coughs> ทำให้ดูเหมือนเก่า เก็บบรรยากาศสีสัน ยาวเหยียดเลยครับ
แยกกัน แยกกันคอยแยกกัน
เก็บเข้ามา มานั่งในรถไฟนะครับ แล้วรถเราก็ออกครับ ก็เก็บบรรยากาศคลาสสิกมาฝากกันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งลองนึกดูว่าถ้าเกิด วันนี้เราถ่ายเป็นฟิล์มไว้นะครับแล้วก็พอไปเปิดอีกทีมันก็เก่าใช่ไหม จะได้บรรยากาศยังไงบ้างในอีก ห้าสิบปีร้อยปีข้างหน้า แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ